เห็นข่าวก็แสดงความยินดีค่ะ รู้สึกดีใจด้วยอะไรอย่างงี้
จะไปร่วมงานไหมคะ
เออ
ไปร่วมงานไหมจริงๆถ้าพี่เขาชวนแล้วเราว่างเราก็ไป แต่ถ้าเราไม่ว่างเราก็คงไม่ได้ไปอะไรอย่างงี้
อืม
จริงๆจ้ารู้มาสักพักรู้มานานแค่ไหนแล้วหรือไม่รู้เลย
ไม่รู้อะไรเลยนะพี่จริงๆแล้วแบบไปทำงานทุกวันอะไรเงี้ยไม่ได้เพราะเราไม่ได้ติดต่อกับพี่เขาอยู่แล้วเราเลิกกับพี่เขามาปีฝ่าแล้วอะไรเงี้ยก็ต่างคนต่างอยู่แต่ก็ไม่ได้ทะเลาะกันก็มีอะไรก็ support กันอะไรแค่นี้
อืมพอเห็นข่าวตกใจไหมที่มันรวดเร็ว
คือ เพราะหลายคนก็เซอร์ไพรส์ว่ามันรวดเร็วมากเลยเปิดปุ๊บแต่งปั๊บ
ไม่นะหนูว่าจริงๆอ่ะไม่รวดเร็วหรอกนะด้วยอายุพี่เขาก็ต้องหนูว่าต้องแต่งแล้วล่ะเอาจริงๆต้องมีครอบครัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็น่ารักดีอะไรเป็นคู่ที่น่ารักดี
เราเคยเจอมาก่อนไหมคู่นี้
ไม่เคยเจอเลยตั้งแต่เอาจริงๆอ่ะไม่ใช่แค่คู่นี้นะตั้งแต่เลิกกันไปยังไม่เคยเจอพี่เขาเลยตอนเนี้ย จริงๆเนี่ยจะโพสเวลาจะโพสเนี่ยเวลาโพสเศร้าๆเนี่ยจริงๆตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ คือเป็นคนที่แบบว่าเราโพสเศร้าเพราะว่าเราจะเขียนแคปชั่นว่าแคปชั่นอกหักใน Google <laughs> แคปชั่นอ่อยแคปชั่นอะไรเงี้ยแล้วแต่อารมณ์เราหรือว่าตามภาพเราอะไรอย่างเงี้ยแต่คนก็ชอบเอาไปโยงจริงๆอ่ะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพี่เขาเลย
ไม่ได้มีอารมณ์แบบว่า hurt ไม่เกี่ยวเลยมันเป็นเรื่องของเรา
โอ้ ปีป่ะหนูเล่นงานมาแล้วพันกว่างาน <laughs> หนูคงไม่ได้นึกอะไรแล้วอะเอาจริง
แต่ไม่มีส่งข้อความหรือโทรไปยินดี
ไม่ได้ส่งอะไรเลยค่ะเพราะว่าเอาจริงๆเราเกรงใจ ทั้งพี่เขาแล้วก็น้องผู้หญิงด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าหนูว่าพอเลิกกันมาแล้วให้มันอยู่ในสถานะพี่น้องกันโดยที่แบบไม่ต้องส่งอะไรหากันอะดีแล้วนะคะเพราะว่าทุกคนจะได้สบายใจด้วยเลย
เหมือนพอพี่เขาออกมาพูดอะค่ะจ๊ะเขาก็มีเหมือนแบบคอมเมนต์แซะเราด้วยแบบเพราะเราไม่แต่งอะไรอย่างเงี้ยพี่เขาก็เลยแบบ
อ๋อจริงๆแล้วว่าการแต่งงานมันไม่ใช่เรื่องเล็กนะคะสำหรับจ๊ะนะคะจ๊ะว่ามันเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่ามันคืออนาคตเราเลยอ่ะ คือจริงๆครอบครัวเรามีพ่อมีแม่มีครอบครัวเราแต่ถ้าเราตัดสินใจแต่งงานไปมันก็จะต้องแบบมีคนนึงเข้ามาอยู่ในชีวิตเราเลยเราก็อาจจะเป็นคนคิดเยอะไปหน่อยอะไรเงี้ยเมื่อก่อนแต่เดี๋ยวนี้ไม่แน่ไงอาจจะแบบว่ามาแล้วด้วยอายุเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะจริงๆพ่อกับแม่ตอนนี้ทำตัวเป็น แม่สื่อกับพ่อสื่ออยู่เพราะว่าไปชอบหมอคนหนึ่งพ่อกับแม่ชอบแล้วก็อยากจะให้เราไปชอบกับหมอเราก็ไม่เคยเจอหมอแล้วเราถามเขาว่า เขาโสดไหมอะไรไหมพ่อกับแม่ไปสืบมาแล้วว่าโสดก็เลยอยากจะไปขอหมอให้หนูเลยอะไรอย่างนี้
หมออะไรอะจ๊ะ
จะขอผู้ชายให้เราเหรอ
ขอผู้ชายให้หนู
หมออะไรหมออะไร
เป็นหมอโรคหัวใจ
อ๋อ
อ่าแล้วไงแล้วมีโอกาสไปตามเจออย่างตามที่แม่ต้องนัดให้
โอ้ยหนูพูดตรงหมออยู่สิงห์บุรีหนูว่าอยู่กรุงเทพ พ่อกับแม่หนูบอกว่าหนูจะไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ใช่ไหมจะให้หนูขับรถจากกรุงเทพไปฉีด
เข็มหนึ่งอ่ะ
สิงห์บุรี
เพื่อจะไปหาหมอ
เป็นยังไงบ้างเขาเป็นพ่อสื่อแม่สื่อให้เราเขาอยาก
จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็อยากให้เรามีแฟนแหละเพราะว่าปีกว่าที่เราแบบว่างมาเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ทำแต่งานเขาก็เลยแบบว่ากลัวว่าเวลาเราเครียดเราจะไม่มีแบบใครให้คำปรึกษาหรือให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยเลยอยากให้มีแฟนแต่การที่มีแฟนต้องมีแฟนที่แบบว่า เป็นผู้ชายที่ทำงานนะขยันนะดูแลลูกเราได้ดูแลนะที่นี้ไม่ใช่เรื่องเงินนะคะคือแบบ support ความรู้สึก กันอะไรอย่างงี้
แสดงว่ามันเป็นการคุยกันจริงจังบนโต๊ะอาหารเลยสามคนพ่อแม่ลูก
คุยกันจริงจังมาปีกว่าแล้วแต่เรายังไม่เคยเจอหมอ
อ่า
แสดงว่าโอกาสที่เป็นคุณหมอคนนี้ก็ไม่น่าใช่แล้วใช่ไหม
ไม่ใช่หรอกค่ะเพราะว่าเอาจริงๆอะเราคิดว่า ถ้าเราชอบใครเดี๋ยวเราชอบของเราเองอะไรอย่างนี้แต่ผู้ใหญ่ก็จะมองอีกอย่างหนึ่งอยากให้แบบ อะไรที่มันผ่านหูผ่านตาเขามาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมตอนนี้คนไหม
แล้วชีวิตเราจะแล้วจะไปเจอใครเพราะกลับบ้านไปนอนตื่นตอนเย็นไปคอนเสิร์ตแล้วกลับ
เพราะงานเราเยอะมากอ่ะ
เนี่ยวันนี้หนูสองงานอะ
อ่า
ทุกวันเมื่อวานก็สองงานวันนี้สองงานพรุ่งนี้สองงานอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เจอใครหรอกชีวิตอะก็ทำแต่งานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหงาไหมคะ
เอาจริงๆมันก็มีคนคุยบ้างมันก็มีแบบคุยบ้างอะไรเงี้ยแบบผ่านๆกันไปอะไรอย่างเงี้ย
ไอ
คุยกี่คนคะ
16ไหนนะเดี๋ยวก็จะคุย16คนมาเงี้ย
อ่าได้แล้วได้พาดหัวแล้ว
ได้พาดหัวแล้ว
16 คน
<laughs> ไม่จริงๆมีคุยบ้างมีคุยอยู่ประมาณคนนึง
อันนี้คือความ
สเปคเราเปลี่ยนไปมั้ย
คุยเล่นๆคุยจริงจังคุยซีเรียสยังไงบ้างคนเนี้ย
เอาจริงๆหนูปีผ่านที่ผ่านมาไม่รู้สึกอยากจะคุยจริงจังอะไรขนาดเพราะว่างานเราเยอะไงคะพอเราทำมีสร้างบ้านด้วยมีพูลวิลล่าด้วยมีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันเยอะมากแล้วการสร้างบ้านอ่ะปัญหามันเยอะด้วยเราก็แก้ปัญหาทุกวันทุกวันทุกวันอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้มีคิดจริงจังเรื่องนี้สักเท่าไหร่
แต่ว่าตอนนี้มีคนคุยแล้ว
มีคนคุยค่ะ
พิเศษแล้ว
ไม่ถึงกับพิเศษหรอกอะไรเงี้ยก็คุยกันไปก่อนเรื่อยๆอะไรเงี้ยพี่
ในวงการ
แต่ผู้ชายเขาโอเคใช่
ไม่ในวงการเลยแล้วในวงการเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่า ไม่คิดอยากจะมีเลยในวงการ
แล้วก็มาจีบอยู่นะ
นั่นแหละไม่คิดอยากจะมีเลยเพราะด้วยความที่เขาอยู่ในวงการเลิกกันไปนานแล้วยังจะโยงอีกอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบว่า
ไม่มีดีกว่า
ไม่มีดีกว่าในวงการตัดไปเลยอะไรเงี้ย
แต่คนที่เรา
ก็ได้พักหนึ่ง
แต่เขาโอเคใช่ไหมถ้าเราบอกว่าเราไม่ได้คุยจริงจังกับเขาอะไรเงี้ยเขาจะน้อยใจหรือเปล่าจ๊ะ
ฮะ
คนที่เราคุยอยู่อะเราบอกเอ้ยเราไม่ได้จริงจังไม่ได้ซีเรียสนะอะไรเงี้ยเขาจะน้อยใจหรือเปล่าเขาได้ยินอ่ะ
เออ เนี่ยตอนแรกอะเขาไม่รู้หรอกเขาไม่รู้สึกหรอกตอนนี้เริ่มรู้สึกแล้ว <laughs> ไม่มันเราทำงานไงแล้วก็เรื่องจริงจังเราก็ทำงานก่อนอะไรอย่างงี้
อ่า
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 22 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ